ครับผมก็สวัสดี แฟนเพจBunRaiYonทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มี อาการรถมาอัปเดต เหมือนเช่นเคยครับผม รถคันนี้เป็น เบนซ์นะครับ W205 นะครับ ก็ลูกค้าเขาสไลด์มาจากอู่อื่นนะครับ จอดไว้นานเลยเขาบอก จอดไว้เกือบปีนะครับฝุ่นนี่จับคักเลยนะครับ เต็มหลังรถเลยนะครับฝุ่น ก็คือเขาสั่งเครื่องไว้ครับเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับเครื่อง651นะครับ เครื่อง651ดีเซล4สูบสั่งไว้นะครับ เขาจะเอารถมาเปลี่ยนเครื่องที่เรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ขั้นตอนการทำ ยังไงกันบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับวันนี้พามาชม เนี่ย205นะครับ205เนี่ยลงจากรถสไลด์มานะครับ เนี่ย205คันนี้ ลงจากรถสไลด์มานะครับ มาจอด ครับลูกค้าเขาสั่งเครื่องไว้นะครับคันนี้ยกมาจากอู่อื่นนะครับยกมาจากอู่อื่นสั่งเครื่องไว้ ไม่รู้ว่าเครื่องเป็นอะไรเหมือนกันแต่เขาสั่งเครื่องไว้เครื่องหนึ่งเครื่องยนต์เป็นเครื่องดีเซล651นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคันนี้มันเป็นอะไรมานะครับ เห็นเขาบอกว่ามาเปลี่ยนเครื่องนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องเป็นอะไรนะครับ หัวฉีดหายไปไหนเนี่ย ยกมาจากอู่อื่นนะครับ เดี๋ยวเรายกเครื่องออกมาดูกันว่ามันเป็นอะไรเขาถึงมาเปลี่ยนเครื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปยกเครื่องกัน นี่ครับเครื่อง มาถึงแล้วนะครับ เครื่อง651นะครับ
ขึ้นไหม
ครับ เป็น เครื่อง651นะครับ มือสองนะครับ เนี่ยสภาพมือสองก็ประมาณนี้ อันนี้ก็
เฮ้ยมึงต้อง
อนุมัติเปลี่ยนเครื่องมานะครับเป็นเครื่องมือสองนะครับ
ล้าง
651
ล้างอะไรไม่ต้องล้าง
เนี่ย
อ้าวล้างแล้วมาทำไมตรงนี้ไม่ไปตรงนู้นล่ะ
นี่ครับเราเดี๋ยวหมุนหน้าเครื่องดูครับ ว่า หมุนไม่ไป <laughs> นะครับ หมุนไม่ไปเลยนะครับเครื่องแน่นเลยครับ นะฮะ สาเหตุน่าจะลูกติดนี่แหละครับ เนี่ย
ไม่ไปเลย
ลูกสูบน่าจะติดไปแล้วครับ น่าจะลุยน้ำครับน้ำเข้าลูกสูบติดนะครับ
ลูกพ่อกันหรอ
เครื่อง651นะครับดีเซลไฮบริดด้วยนะครับ ครับ ยกเครื่องออกมาครับ หลังจากยกเกียร์ก็เอาเครื่องออกตามนะครับ แน่นๆหน่อยเครื่อง ยกให้ดูกันจะๆนะครับ งานเปลี่ยนเครื่องนะครับคันนี้เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ โอเคครับหลุดออกมาแล้วนะครับ เครื่องติดนะหมุนไม่ไปนะครับ
ยกอีกยกอีก
นี่ครับ นี่เครื่องที่จะใส่นะครับ นี่เครื่องที่ยกออกมาครับ นี่เลยนะครับ นี่เครื่องก็จะมาแค่อย่างนี้นะครับ เครื่องมือสองนะครับ ครับตัวนี้ เครื่องใหม่มือสองนะครับ เนี่ยล้างครับทำความสะอาดนะครับใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ นี่ครับ แบบขาวเลยครับ นี่ครับ ล้างแบบ นี่ก่อนที่จะยกเข้านะครับ ก็ ประกอบอุปกรณ์พ่วงข้างพวกคอมแอร์พวก นะครับไดชาร์จ นะครับ พวก เนี่ยปั๊มลมพวกนี้ครับ พวกฐานกรองพวก อุปกรณ์พ่วงต่างๆนะครับก่อนที่จะยกเครื่องลงนะครับ
น็อต
อันนี้มันเป็นเครื่องเก่าที่เปลี่ยนนะครับ นี่เป็นเครื่องตัวใหม่มือสองนะครับ
ติดแบบ
โอเคเรามาลุ้นกันครับว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ประกอบพร้อม นะครับล้าง ประกอบ นะครับ ใหม่เอี่ยมเลย นะครับเครื่องเทอร์โบดูเนี่ย เงาเลยนะครับล้างให้สะอาดกิ๊บนะครับ พร้อมยกลง พร้อมวางเครื่องนะครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปวางเครื่องกันเลย นี่ครับ ตอนนี้เครื่อง ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมวางนะครับ ประกอบอุปกรณ์พ่วงเสร็จเรียบร้อย พวก อะไรต่างๆนะครับประกอบเสร็จพร้อมวางนะครับ นี่ครับ รถก็ขึ้นห้อยรอ พร้อม วางเครื่อง
มันจะใส่ได้เลย
โอเคครับวางเครื่อง
รู้แล้วออกเพราะอะไร แม่งซ่อนบ้องกัญชาไว้ตรงนั้นเอง
ครับ ตอนนี้วางเครื่องลงไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวประกอบต่อนะครับ ยกเกียร์ขึ้นนะครับขั้นตอนต่อไป นะ นี่ครับเอาเกียร์ใส่ตามนะครับ เครื่องขึ้นแล้วนะครับเหลือเกียร์ นี่ครับ
อะไรวะ
ไปติดอันนี้เอาขึ้นละ
อุ้ยไฟช็อตไฟช็อต อุ้ยไฟช็อต
นี่ครับวางเครื่องใส่เกียร์เติมน้ำมันเครื่องเติมน้ำเรียบร้อยครับพร้อมสตาร์ทนะครับ เครื่องมือสองนะครับอ้าว เฮ้ยชึ่งเลยนะครับ ถือว่าเครื่องนิ่งนะครับไม่สั่น นะครับ นิ่งเลยนะครับ ได้เครื่องมือสองไปนะครับคันนี้ลูกค้าสั่งเครื่องมือสองมานะครับจัดให้นะครับ แบบเร่งด่วนนะครับ ตอนแรกสตาร์ทเงียบนะครับสตาร์ทไม่ติด ลูกสูบติดนะครับ น่าจะลุยน้ำมาหรืออะไรผมก็ไม่ทราบนะครับลูกค้ามาแจ้งเปลี่ยนเครื่องนะครับ เช็คที่อื่นมาสั่งเครื่องไว้เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็จบไปนะครับสำหรับ 205 คันนี้นะครับ นี่ครับไปวิ่ง test มาเรียบร้อยครับ ความร้อนก็โอเคนะครับไฟไม่มีโชว์นะครับ สำหรับ 205 คันนี้นะครับ นี่ก็พร้อมส่งลูกค้านะครับเดี๋ยวล้างรถส่งลูกค้ากันนะครับ ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ